สวัสดีครับ ผมกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้ว บ้านไร่ไออรุณนะครับ ที่อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองโฮมสเตย์ที่ได้ชื่อว่าจองยากที่สุดในประเทศไทย นะฮะผมมาครั้งสุดท้ายเมื่อ ปีกว่าเกือบสองปีแล้ว ตอนนี้มีบ้านใหม่สร้างหลายหลังเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาถ้าเป็นศุกร์เสาร์ อาทิตย์นะรถจะจอดติดยาวเต็มถนนนี่เลยนะครับ วันนี้ผมมาพักที่นี่เป็นวันอังคารนะครับ ไม่ใช่วีคเอนด์นะคนก็เลยจะดูเงียบหน่อยนะครับ นี่เป็นสะพานไม้เข้าสู่ reception นะครับ แล้วก็เป็นห้องกาแฟด้วยนะครับ ร่มรื่นมาก นะครับ นะฮะ นี่เป็นส่วนของ reception ต้อนรับนะครับ น่ารักมากมุมเก๋ๆเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ
แล้วก็วันที่เก้าวัน
ค่ะไง
นะฮะ
ที่สิบสิบเอ็ด
สะดวกกว่ากัน
พนักงานก็จะ busy ตลอดเพราะว่ามีโทรศัพท์เข้าไม่ขาดสาย
น้องจดไว้ก่อนนะคะแล้วก็ลองไปเลือกวันพัก เก้าสิบสิบเอ็ดนะคะ
นะฮะที่มาจองห้องพักนะครับ
แล้วก็สิบสามนะคะติดวันศุกร์ด้วยนะคะ
ตัวเล็ก
นี่คือสไตล์
ก็คือเพราะว่าบ้านของเราถ้าเหมือนที่จะ book เป็นริมทางราคาสองห้าบวกห้องสองอีกห้าร้อยเป็นสามพันบาทนะคะก็คือเป็นบ้านริมทางหนึ่งริมทางสอง
สวย นะฮะ
มีเท่า
ริมทาง
มี
นี้จ้ะ
สามบ้านที่ว่าริมอ่างทุกหลังเลยนะคะถึงสามหลัง
ขนม มีของฝาก
ใช่ค่ะช่วงเดือนแรกค่ะ
นะครับ
จะเอาหลังไหนดีอะคะหนูก็ book ให้ไม่ถูกอะค่ะพี่
พี่เลครับดูแลอยู่ที่นี่
ไม่ถูกค่ะ
ถ้าเหมือนพี่บอกว่าเออให้
นะครับ
book ให้ถ้าพี่ไม่
บ้านสอง
กำลัง
ชอบก็
คนค่ะได้หลัง
ยุ่งเลย
เดี๋ยวคนเรามันก็ไม่เหมือนกัน
เดียวก็ถือว่าว่างนะคะ
เข้ามาก็จะเป็นส่วนของ
ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าน้องจะเลือกยังไง
ห้องอาหาร อ่าทันโทษไม่ใช่ห้องอาหารเป็นห้องกาแฟ
ได้
นะครับ
วันอาทิตย์นะ
เก๋ๆ ส่วนใหญ่โครงสร้างจะเป็นไม้นะครับ เพราะว่าน้องเบสที่เป็นเจ้าของ เอ่อเขาจบสถาปนิกนะดีไซน์ออกแบบเองทั้งหมด นะครับ ค่อยๆสร้างเสริมทีบ้านทีละหลังทีละหลัง นะอันนี้เป็นมุมโปรดอีกมุมหนึ่ง มุมสวยอีกมุมหนึ่งนะครับ นะฮะ สวยงามบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบ้านด้านในนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้เข้าพักเขาจะไม่อนุญาตให้เข้าไปด้านในนะครับ จะให้อยู่เฉพาะโซนที่เป็น ห้องกาแฟนะร้านกาแฟ จุดชมวิวบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมพักที่นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาท่านเข้าไปชมได้ ชมบรรยากาศของส่วนด้านหน้านะครับกันก่อน นี่ครับเป็นแผนผัง นะฮะแผนผัง มีทางเดินเชื่อมไปยังห้องอาหารด้านบน ครับดูภาพ Bird Eye View ก่อนมุมกว้างนะครับ ห้องพักมีอยู่ประมาณสักสิบกว่าหลังนะครับสิบกว่าบ้านมีบ้านอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะฮะ อันนี้ชมในส่วนของ ห้องอาหารเย็นกันก่อน นะจะมีสองชั้นนะครับ พนักงานที่นี่ก็แต่งตัวน่ารักมากนะ นี่กลางคืนติดไฟนี่จะสวยมากนะจะโรแมนติกมากๆเขาจะใช้ไฟเป็นดวงดวงเป็นไฟแสงเทียนนะฮะก็จะมีมุมทานอาหารเป็นโต๊ะมากรุ๊ปเล็กกรุ๊ปใหญ่นะฮะ ในส่วนของห้องครัวนะข้างล่างนั้นนะครับเป็นห้องครัว นะอยู่ใต้ ร่มเงาของต้นหมากนะ แล้วก็มีสวนเกษตรผสมผสมผสานนะฮะ ผักสวนครัว นะปลูกเอง นะแล้วก็นำมา ปรุงเป็นอาหารให้กับแขกที่เข้าพักนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ผมชอบมุมนี้มากเลยนะมาสองทีละนะครับชั้นสอง เพราะว่าตรงนี้จะมีเทอเรสนะระเบียง มีดอกไม้สวยๆเก๋ๆมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นสวนเห็นไหมครับนี่สวน ผักสวนครัวนะฮะ ห้องครัวนะครับ เก๋ไก๋มาก นะครับอันนี้เป็นส่วนของ ห้องรับประทานอาหารเย็นเดินเชื่อมต่อลงไปข้างล่างครับมีอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพาลงไปดู โต๊ะนั่งทานอาหาร มาเป็นกรุ๊ปเล็กสองคนสี่คนหกคนแปดคนเขาก็จะจัดสรรปันส่วนโต๊ะที่นั่งไว้ให้ พอเหมาะพอเจาะเลยทีเดียว อ่าอันนี้ก็จะได้สัก แปดคนนะครับ ตอนนี้เขาทำเป็น อะไรฮะเล้าไก่ฮะคู่ขนานกับทางเดินด้วยนะครับ คุณลุงครับไก่นี่เขาเรียกไก่สายพันธุ์อะไรอะขาวๆเนี่ย
ไก่เป็นไก่เตี้ย
ไก่เตี้ยไก่ฟ้าอะไรพวกนั้นหรือเปล่า อันนี้เลี้ยงเอาเนื้อหรือเปล่าฮะหรือว่าเลี้ยงประดับสวยๆ ครับต่อไป สวนไม้ประดับ นี่ฮะกรงไก่ที่สร้างใหม่ขึ้นมา อันนี้เป็นไม้ประดับนะฮะ ห้องครัวอีนี้อีกมุมหนึ่งนะครับได้ สี่ถึงแปดคนนะครับ เอาละครับนี่ มุมเก๋ไก๋มีดอกไม้ประดับบนโต๊ะ ทุกโต๊ะนะครับเขาให้ความสำคัญ นะฮะ มีความสุขครับมาที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะมาฤดูไหนก็แล้วแต่ถ้าฝนตกพรำๆก็จะบรรยากาศเย็นสบายตอนเช้าก็จะมีไอหมอก แต่ถ้ามาวันไหนที่อากาศอบอ้าวหน่อยก็ทำใจฮะระนองนะฮะอยู่ในแวดล้อมของภูเขาโดยเฉพาะอำเภอกะเปอร์นี่นะฮะถ้ากลางวันถ้าฝนไม่ตกก็จะร้อนอบหน่อยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาเข้าไปชม บ้านพัก ผมพาชมในส่วนของที่นั่งเล่นนะครับใน ส่วนที่เป็น ห้องกาแฟนะร้านกาแฟที่นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้ามาแล้วสามารถจะแวะเข้ามา ดื่มกาแฟเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็น นะในโซนนี้ได้นะครับโซนนี้เพิ่ง ทำใหม่เปิดใหม่ขึ้นมานะครับ เงียบร่มรื่นดีจริงๆวันธรรมดา วันนี้นิยมมากต้องมีตะข่ายนั่ง แหมถ้าฝนตกพรำๆลงมาสักนิดนึงนี่บรรยากาศจะ เย็นหน่อย จะโรแมนติกเข้าไปอีกโอ้สวนใบเตย ใต้ต้นปาล์ม อันนี้โต๊ะเบอร์สี่ โต๊ะสุดท้าย ก่อนที่จะเป็นส่วนของ บ้านพักด้านในนู้นนะครับ คนที่มาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาดื่มกาแฟก็จะเข้าได้สุดแค่ตรงนี้ฮะ เอาละครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบ้านพักด้านในนะครับ บริเวณขวา นี่ฮะงดเข้าชมภายในบริเวณบ้านพักสำหรับผู้ที่เข้าพักเท่านั้นเราเปิดประตูเข้ามาเพราะเราพักที่นี่ นะครับ ไปกันเร็วๆเลยครับตรงนี้ใต้ต้นอะไรเอ่ยอันนี้น่าจะเป็นมังคุด มังคุด ต้นหมาก ทางเดินไม้ไผ่นะครับนี่กลางคืนถ้าเขาติดไฟเป็นดวงจะโรแมนติกมากๆนะครับ เด็กไม่ควรเดินคนเดียว คนเมาก็ไม่ควรที่จะเดินนะตอนดึกๆตกท้องร่องได้นะครับ เดี๋ยวกลางคืนผมจะให้ดูบรรยากาศของ แสงไฟแสงเทียน ที่ โรแมนติก อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังแรกนะฮะ ส่วนนี้มีแขกเช็คอินแล้วเราเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเอาได้แค่นี้แล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบ้านในสวนฝัน นะครับ อันนี้บ้านละอองดาวครับสีขาวนี่นะฮะบ้านละอองดาว นะถัดไปครับต่อเนื่อง หลังถัดมานะครับ อันนี้เป็น พราวตะวันนะฮะพราวตะวัน นะลึกเข้าไปอีกครับต่อไปครับ ถัดมาอีกหลังหนึ่งนะครับ โซนนี้ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน ในสวนฉัน หนึ่งนะครับ อาจจะมีแขกเข้าพักแล้วนะครับอันนี้เป็นทางเดิน โซนด้านในนะฮะ ช่างก็กำลัง ตกแต่ง สร้างสะพานใหม่นะครับสวยงามมากงานละเอียดงานละเอียด <laughs> ดอกไม้ สวยๆ เป็นทางเดินโดยเฉพาะของแขกเข้าพัก ในสวนปาล์ม โซนนี้จะเป็นบ้านพักโซนใหม่แล้วนะครับ ที่เพิ่งสร้างมาในปีที่ผ่านมาในช่วงโควิด อันนี้ก็จะเป็นบ้าน ริมทานหนึ่งนะครับ บ้านริมทานเพราะว่าด้านหลังจะเป็นคลอง นะของเล็กๆ นะ แน่นอนฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานไม้เปลือย สวยงามด้านในสวยบ้านสวยทุกหลังนะฮะ น้องเบสคนที่ออกแบบดีไซน์นี่ถือว่า สุดยอดละเขาทำขายด้วยนะครับ ออกแบบ ถัดมาอีกหลังหนึ่งนะครับในโซนที่เป็นบ้านริมทานอันนี้น่าจะเป็นริมทานสอง แขกยังไม่เช็คอิน นี่เป็นริมทานสองนะครับ ร่มรื่นมาก ริมทานสอง นะครับ ต่อเนื่องครับ น่า หลังต่อไป หลังต่อไปนี่เซอร์ไพรส์เลยทีเดียว เพราะว่าเป็นบ้านที่ผมพักเองนะฮะ จองยากมากหลังนี้ นะฮะ ชื่อว่าบ้านริมทานสามนะฮะเคาะหน่อย อ่ะทางซ้ายเปิดข้างซ้ายผมไม่เปิดข้างขวาเฉย ดูอาณาบริเวณกว้างขวางมากนะฮะบ่งบอกถึงฐานะว่ามี หลายไร่นะครับติดริมน้ำนะฮะ นี่เป็นโรงเก็บอะไรอันเนี้ยไม่กงไม่กวาดน่ารักมากดีไซน์ นะฮะนี่ครับบ้านริมทานสามฮะผมพักหลังนี้นะครับ เปิดไฟไว้เลยครับเปิดไฟไว้ต้อนรับฮะนี่ฮะ มีท่าเรือส่วนตัวด้วยครับเห็นไหมฮะ มีท่าเรือส่วนตัวนะครับ น่าน นะพิเศษมากหลังนี้นะครับ อยู่ในป่าไผ่ เอาละครับผมเปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำเลยทีเดียว จริงๆห้องนี้เขาเรียกว่าบ้านพักคนโสดนะ นะพักห้องนี้ต้องมีแรงนิดนึงเนื่องจากว่าจะต้องปีน บันได ประมาณกี่ขั้นเนี่ยแปดขั้น เจ็ดแปดขั้นนะครับขึ้นไปยังเตียงนอนข้างบนนะครับ มาประดับแสงไฟระยิบระยับ นะฮะ นี่ บ้านพักคนโสดหรือว่าบ้านริมทานสามนะฮะ ดูเขาตกแต่งนะครับ นะฮะอันนี้เป็นระเบียงชมวิวเดี๋ยวเปิดให้ดู ชู มองออกไปข้างนอกนะครับ มา ร่มรื่นสวยงาม เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวแอร์ออก โอเคแน่นอนไฮไลท์ ของ บ้านพักหรือว่าโรงแรมแต่ละแห่งเราก็จะต้องดูห้องน้ำก่อนนี่คือห้องน้ำครับผมมาแล้วมาแล้ว ห้องน้ำห้องสุขภัณฑ์นะฮะ ทุกรายละเอียดเห็นไหมฮะมีฟรีเบิร์ด อยู่ด้วย ดูวิวด้านนอกของห้องน้ำ นะฮะป่าไผ่ นั่น นะฮะสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ เอาไปดูข้างนอกนะครับอึ๊บเปิดยังไงเอ่ยเอาละมีอ่างน้ำครับหลังนี้พิเศษกว่าทุกหลัง มีอ่างไม้โอ๊กนะฮะ นี่มีเขามีรอยดอกไม้ ดอกไม้จริงนะครับเนี่ย มีน้ำอุ่น นะครับ นี่ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นป่าไผ่นะครับ นี่ก็ต้องมีม่านให้ <laughs> เพราะไม่รู้ใครจะไปแอบดูหรือเปล่าเนี่ย อ่างไม้โอ๊ก ชมข้างนอกกัน ข้างบนเป็นตาข่ายสำหรับนั่ง ชิลๆนะฮะ ต่อเนื่องกับ เตียงนอนนะฮะต่อเนื่องกับเตียงนอน ป๊าด โอ้โห ฟิลมาก มองออกไปริมนู้น เด็กไม่ควรออกมาคนเดียวนะครับเนี่ยถ้ามีเด็ก พอมองออกไปตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือส่วนตัว นะครับ ชิลมากครับต้องบอกว่าชิลมากจริงๆนะฮะ เอาละครับนี่คือส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องนั่งเล่น แล้วก็เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปดูข้างบน ตรงนั้นท่าน อึ๊บ ลงแล้วไม่อยากขึ้น นะฮะตรงนู้นก็จะเป็นระเบียงนั่งเล่นนะครับเปิดหน้าต่างออกไป จะเป็นป่าไผ่ริมธารนะ เตียงนอน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบ้านริมธารสามต้องบอกว่า สวยแล้วก็มีเสน่ห์ที่สุดหลังหนึ่งของที่นี่ ลึกเข้ามาด้านในเราก็มาถึงอีกหนึ่งหลังนะครับนี่คือบ้านในสวนฉันนะครับ ในสวนฉัน ลึกเข้าไปก็จะมีบ้านพัก แฝงอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้ จะมีอยู่หลังหนึ่งจะเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านต้นไม้บ้านบนต้นไม้นะครับ แต่ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวลึกเข้ามาข้างในเดี๋ยวมาดูกันหลังถัดไปเป็น บ้านอะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นโซนส่วนตัวอีกหลังหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร อันนี้จะเป็นบ้านสำหรับบ้าน Family นะพักได้สี่คน ชื่อว่าบ้านอิงจันนะฮะอิงจันหนึ่งกับอิงจันสอง นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโซนใหม่สำหรับมาเป็นครอบครัวหรือว่ามาในกลุ่มเพื่อน นะครับสี่คนห้องละสี่คนนะครับ มีสองฝั่ง นี่เดินรอบๆหนึ่งก็น่าจะประมาณสักรอบสนาม ฟุตบอลได้ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะฮะ เส้นทางเดิน นี่เป็นแผนที่ รอบบ้านไร่ไออรุณนะครับว่าหลังไหนอยู่ตรงไหนบ้าง โซนสองด้านในนะครับ นี่คือรายชื่อ ของบ้านในโซนด้านหลังนะฮะ รุ่นแรก ทางเดินเชื่อมต่อด้านหน้า ส่วนหลังนี้นะผมเคยมาพักแล้วนะฮะไฮไลท์มาก บ้านม่านหมอกนะฮะแน่นอนชื่อบอกอยู่แล้วม่านหมอกตอนเช้าก็จะมีหมอก มาคอเคลียอยู่หน้าระเบียงบ้าน เนื่องจากว่าเป็นบ้านที่สูงที่สุดฮะของที่นี่ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นวิวภูเขาตอนเช้าก็จะมีเมฆหมอกมาคอเคลียตามระเบียงบ้านนะฮะ บ้านเมฆหมอกมีสองหลังฮะเมฆหมอก หนึ่งสอง